พอปัดฝุ่นเอากลับมาใหม่ กลายเป็นว่า
ดีเลย
ชะอำเพชรบุรีเขาก็มีเหมือนกัน
เอาบ้าง
โอ้
Movie on the Beach หนังกลางแปลง
ครับ
ไปฉายริมทะเลโอ้โห แล้วนี่ค่ะ กลางวันแสกๆ ไม่ต้องกลางคืน
อืม
ไม่ต้องรอนานนี่ค่ะ นักท่องเที่ยวเอ่ยคนในพื้นที่เอ่ยปูเสื่อรอเลย โอ้โห เป็นไอเดียที่แบบ เนี่ยเห็นไหมคือต่อยอดมาเนี่ย
โอ้ อา
เฮ้ย
เห็นไหมต่อยอดมา
กลางวันมันก็มองเห็นใช่ไหมหนังกลางแปลง
ใช่มองเห็นค่ะ มองเห็นนะคะ
จอมันใหญ่อะก๊อฟ
เออ
อ๋อนี่แหละค่ะอ่ะแม้แดดจะร้อนถามว่าบอยันนะจ๊ะ
เออ อืม
นักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยค่ะ เอาเสื่อเนี่ยมานั่งดูปูดูหนังกลางแปลงแบบนี้ค่ะ เออไปคุยกับฝรั่งฝรั่งบอกโอ้ Amazing Thailand
อา
Movie on the Beach นะคะ เรื่องอะไรล่ะ แดงพระโขนง
เอ
อืม
เรื่องแดงพระโขนงค่ะ
อ
อ่ะนอกจากหนังกลางแปลงแล้วที่ชะอำตรงนี้นะคะ ภายในงานเนี่ยยังมีบูธอาหารนานาชนิดให้เลือกตามใจชอบด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดเช็คอิน เตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปแบบด้วยนี่นี่นี่บูธอาหารพูดว่าพี่เบิร์ดเนี่ยพุ่งมาที่บูธนี้ก่อนเลยนะ
เออเข้าท่า
นะคะ
เข้าท่า
อ๋อ อ่ะก็ไปบูธเกมไหม
ไปสิฮะ
บูธเกมนี่มีเกมให้เล่น
แม่ตกกลางคืนน่าจะเป็นแบบว่าลานแบบ
ลาน
ปาร์ตี้นะ
อา
ปาร์ตี้อะไรแบบนี้ดึงดัง
เออมีโต๊ะ
ตึงดึง ดึง
ดัง
เออ
ดึง ตะดึง
เด้ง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 อ่ะนั่นแหละค่ะ
ดึงดึงตะดึงดึงดึงโอ้เพลงโคตรเก่าเลย อายว่ะ
จากลานจากหนังกลางแปลงเป็น อี ดี เอ็ม ได้เลยนะ
ค่ะเห็นไหม
เออ
เออ
คือแบบโอ้มันเขาเรียกอะไร one stop service อะไปที่นี่ที่เดียวได้ทุกอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะ
เออ
ครับ
เอาล่ะเป็นการจัดหนักจัดเต็มเพื่อให้ประชาชนได้ผ่อนคลายหลังจากที่สถานการณ์โควิดเนี่ยอ๋อโอเค คือมันเหมือนกับว่าอาจจะกลายมาเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ
ต้องอยู่กับมัน
อืม
เออ
และที่สำคัญเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะอ่ะดีนะคะ
ครับ
เรื่องดีๆแบบนี้เราก็อยากนำเสนอแล้วก็อยากบอกต่อด้วยหนังกลางแปลง on the beach กลางวันแสกๆแบบนี้ค่ะ
คือนั่งดูกับเพื่อนมันฟินนะ
เนาะเนาะ
อืม
นะ
ป๊อป
ปูเสื่อ
นะครับ
คอร์นไม่ต้องป๊อปคอร์นไม่ต้อง
กัน
หมึกปิ้งนะ ไอ้หมึกแห้ง
บึกเนี่ยเนาะ
ๆนะ
เออ
น้ำจิ้ม
ก๊อฟ ก๊อฟเอาแถวล่างแถวบน
แถวบนจะแพงแถวล่าง
เออ ใช่
แถวล่างดีกว่า
เราลากถูกนะตัวเล็กหน่อย
เออเล็กหน่อย
เออ น้ำ
ค่ะ
นะฮะ
จิ้มถั่ว น้ำจิ้มถั่ว
เนาะ
อ้อย อ้อยควันก็ได้
ไว้ควันเนาะมันนั่ง
เนาะโอ้ยแหม
พอเถอะไปเถอะ
ดูดนั่งแคะ
หิว <chuckles>
หิว